ช่วง Saturday Talk Special
เข้าสู่ช่วง Saturday Talk Special วันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวค่ะ คุณสุพล ศรีพันธุ์ค่ะ มาร่วมพูดคุยกับเราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกอฟสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ในฐานะอธิบดีกรมการท่องเที่ยว ก่อนอื่นเลยค่ะท่าน ภาพรวมการท่องเที่ยวของประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงคะ
เอาขอเท้าความถอยหลังไปนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้บ้านเราเนี่ยเราเป็นเมืองเกษตรกรรมครับ
ค่ะ
รายได้ของประเทศคนในชาตินี่มาจากการเกษตรแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะ
อืม ค่ะ
ของเรานี่จะเป็นรายได้มาจากภาคอุตสาหกรรมและก็ภาคบริการนี่เป็นหลักแล้วนะตอนนี้
อืม เป็นหลักเลยค่ะ
ครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับก็เป็นอยู่ในภาคอุตสาหกรรมส่วนหนึ่งและก็เป็นภาคบริการส่วนหนึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าก็ยังไงก็ตามก็โยงไปหาภาคเกษตรอยู่นั่นแหละนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าก็อยากจะเรียนว่าในช่วงที่ผ่านมา 4-5 ปีนี้รายได้จากภาคการท่องเที่ยวของเราเนี่ยเป็นประมาณ 6-7% ของรายได้ประชาชาติ
อืม
นะทางรัฐบาลของท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับรัฐบาลชุดนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่เข้ามาบริหารประเทศนั้นเนี่ยก็ประกาศนโยบายไว้ว่า ประกาศณปี 54 แหละบอกว่าอีก 5 ปีข้างหน้าเราจะทำรายได้จากการท่องเที่ยวนี่ให้ได้เป็น 2 เท่า
2 เท่าอืม
ซึ่ง ถ้าคำนวณไปก็คือณตอนโน้นเนี่ยเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ1ล้านล้านบาทเพราะนั้นก็จะให้มีรายได้จากการท่องเที่ยว
ค่ะ
เป็น2ล้านล้านบาทเพราะฉะนั้นก็เป็นโจทย์ใหญ่หรือเป็นธงที่ปักไว้ที่จะให้พวกเราทุกภาคส่วนช่วยกันดำเนินการว่าทำอย่างไรที่เราจะให้ได้ตัวนี้เพราะว่ารายได้จากการท่องเที่ยวนี่เมื่อได้มานั้นมันกระจายลงสู่ทุกภาคส่วนเลยนะครับที่แม้กระทั่ง
อืม ค่ะ ให้เดินไปถึงเป้าหมายนั้นอืม ค่ะ ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเพราะว่านักท่องเที่ยวเข้ามาต้องมีบริโภค
ค่ะ อาใช่
ต้องใช้บริการนะครับแล้วก็จะต้องมีการ
ค่ะ
ใช้ร้านอาหารเรื่องของที่พักเรื่องของการขนส่งเพราะฉะนั้นเงินจากการท่องเที่ยวเนี่ยมันสะพัดนะครับ
อืม ค่ะ เงินสะพัดทุกอย่างอืม ค่ะแล้วในฐานะบทบาทของกรมการท่องเที่ยวเอง
ครับ
มีหน้าที่รับผิดชอบหรือการดำเนินงานนโยบายอะไร เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายเป้าหมายที่ตั้งไว้คะท่าน
ครับ กรมการท่องเที่ยว ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งซึ่งไม่ได้รับผิดชอบแต่ไม่สามารถจัดการเรื่องการท่องเที่ยวได้หมดด้วยกรมการท่องเที่ยวหรอกนะครับเฉพาะส่วนงานของกรมการท่องเที่ยวนี้
ค่ะ
หลักๆของกรมก็คือว่ากรมมีหน้าที่สนับสนุนและก็ส่งเสริมเพื่อที่จะพัฒนา
อืม
สิ่งจูงใจในการท่องเที่ยวที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ
tourist attraction นะครับแล้วก็มีเรื่อง
อา
สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าทางกรมการท่องเที่ยวนั้นเนี่ยเป็นหน่วยงานที่กำกับทางกฎหมาย เป็นหน่วยงานที่เป็นผู้ดูแลทางทะเบียน
อืม
เป็นนายทะเบียน
ค่ะ อืม
บริษัททัวร์
ค่ะ
นะครับบริษัทนำเที่ยวมัคคุเทศก์นั้นต้องมาจดทะเบียนที่กรมการท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในเรื่องการท่องเที่ยวนั้นเป็นเรื่องสำคัญตำรวจท่องเที่ยวเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการที่จะอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ในงบประมาณหรือค่าใช้จ่ายทั้งปวงของตำรวจท่องเที่ยวนั้นมาตั้งไว้ที่กรมการท่องเที่ยว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะเป็นเงินเดือนก็ตามค่าใช้จ่ายต่างๆของกรมของตำรวจท่องเที่ยวนั้น
ค่ะ ค่ะ
กรมการท่องเที่ยวเป็นผู้บริหารงบประมาณส่วนนี้ให้
ผู้บริหารดูแลอืมค่ะ
นี่ก็เป็นส่วนที่เรา service ต่อภาคอำนวยความสะดวกแก่การท่องเที่ยว
ทราบว่ากรมการท่องเที่ยวกำลังจะจัดงานใหญ่เพื่อเป็นการกระตุ้นส่งเสริมให้เที่ยวไทยเร็วๆนี้ไม่ทราบว่าเป็นงานอะไรคะท่านอธิบดี
จาก ที่รัฐบาลมอบโจทย์ให้แก่เราว่าเราจะต้องทำรายได้ให้เป็น2เท่าหรือว่า 2ล้านล้านบาทที่ว่าเมื่อกี้นะครับถ้าเราอยู่เฉยๆเหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรการท่องเที่ยวจึงจะเพิ่มขึ้นหรือนักท่องเที่ยวต้องเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ทำอย่างไรจึงจะ พักนานขึ้น ทำอย่างไรจึงจะมีการใช้จ่ายหรือว่าควักเงินมากขึ้นต่อวันมากขึ้นอันนี้จึงจะทำให้เกิดในสิ่งนั้นได้นะครับก็ในการดำเนินการในส่วนเหล่านี้นั้น
อืม มากขึ้นอาค่ะอืม ค่ะ
ส่วนราชการต่างๆก็มีหน้าที่ร่วมกันทำอยู่ในแต่ละส่วนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับกรมการท่องเที่ยวในเดือนนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำนั้นก็เป็นองค์ประกอบที่จะต้องว่าทั้ง3ส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่งานที่ของเราเสริมเพื่อให้เกิดผลอย่างที่รัฐบาลต้องการนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางกรมก็จะจัดงาน ชื่อว่ามหัศจรรย์เมืองไทยประทับใจไทยแลนด์ครับ
อา
Miracle Thailand Thailand Impression นะขอใช้ชื่อภาษาอังกฤษหน่อย
โอ้โฮฟั งแล้วก็น่าประทับใจแล้วค่ะกับเมืองไทยนะคะจัดเมื่อไหร่คะท่าน
ครับครับซึ่ง จะจัดขึ้นในวันที่ 26-27 มิถุนายน 2555 นี้
เร็วๆนี้
ที่เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะครับเซ็นทรัลพลา
อ๋อห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์
ใช่
ชั้น5นั่นเอง
ครับครับใช่ครับครับ
นะคะอืมนะคะ
สิ่งที่ผู้ไปร่วมงานจะมองเห็นอะไรบ้าง
อืม
อย่างน้อยที่สุดเมื่อเข้าไปนั้นน่ะสิ่งที่มีอยู่ในนั้นจะมี ของดี
ของดี
ของฟร
ของฟรีด้วย
ี มีของราคาถูกนะครับนี่เป็นสำหรับที่จะเป็นเตรียมไว้ให้สำหรับท่านผู้ที่จะไปร่วมงานครับ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ งั้นเพราะฉะนั้นคนที่ไปเนี่ยจะได้ทั้งของดีของถูกของฟรี
ครับ นั่นคือเรื่องพูดด้วยเรื่องของครับแต่ว่าในสิ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสาระของการท่องเที่ยวนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีสิ่งที่เราก็จะมีการเสวนา
อื
ในทางวิชาการอันนี้มีทั้งส่วนที่เป็นวิชาการนะครับ
ม ค่ะ ค่ะ
จะมีท่านวิทยากรที่มีชื่อเสียงนะครับอยู่ในแวดวงของการท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
จะได้มีความรู้ว่าในเรื่องของการเที่ยว
ค่ะ
ที่ดีเป็นอย่างไรนะครับควรจะไปเที่ยวไหนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะมีมากมายกิจกรรมอยู่ในนั้น
อื ม ค่ะ มากมาย ค่ะ
ครับแล้วก็ การที่จัดตรงนี้ขอเรียนว่าไม่ใช่เรื่องของกรมการท่องเที่ยวจัด คนเดียวหรอกครับผู้ที่มาร่วมกันจัดนั้นมีทั้งภาคราชการในส่วนอื่นร่วมกันครับมีภาคเอกชนนะครับผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเองที่ไปนี่ก็เป็นส่วนร่วมด้วย
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีเรื่องของบริษัทนำเที่ยวมีมัคคุเทศก์ที่จะต้องมาร่วมกันอยู่ตรงจุดนี้ครับ
อื ม แสดงว่าถ้าไปงานนี้เนี่ยครบถ้วนด้านการท่องเที่ยวทุกอย่างเลย
เอาว่ามีหลากหลายมากเรื่องมากราวที่อยู่ในวงการท่องเที่ยวนะครับ
ทุกบริการเลย ค่ะ อืม
ผมกล้าที่จะยืนยันกับท่านผู้ชมครับและก็คุณก๊อตว่า
ค่ะ
ถ้าไม่ไปจะเสียใจนะ
อา <laughs> นะคะ 26-27 มิถุนายนนี้
ครับ
ที่เซ็นทรัลพลาซา
เซ็นทรัลพลาซ่า
ลาดพร้าว
ครับลาดพร้าวชั้น 5 มีทั้งชั้น5และก็ลานข้างล่างครับก็มีหลายส่วนนะครับครับ
นะคะชั้น 5 ข้างลานข้างนอกด้วย เดี๋ยวเข้าไปนะ
ครับครับ
เราดูได้เลยนะคะนี่นะสำหรับเรื่องของรูปแบบซึ่งต้องบอกท่านได้เรียนแล้วว่ามีทั้งนิทรรศการนะคะเรื่องของเสวนาศิลปินดารามากมายสำหรับแผนงานในอนาคตของกรมการท่องเที่ยว
ครับ
มีแผนการหรือกิจกรรมอะไรที่เรามองไว้ในอนาคตอีกไหมคะท่าน
ครับ ในภาระหลักของกรมการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับมีหน้าที่ หลักเลยก็คือว่าเป็นการสร้างที่จะให้เกิด Tourist Attraction คือการที่จะให้เป็นแรงสิ่งอะไรที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่บ้านเรา
อื ม เข้ามา ค่ะ
นะครับมีสิ่งที่เป็นทั้งศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี
ค่ะ อืม
บางอย่างก็เป็นเรื่องของสิ่งก่อสร้าง
ค่ะ
อุทยานประวัติศาสตร์อุทยานอะไรต่างๆเหล่านั้นบางอย่างก็เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ
อืม ค่ะ อืม
เช่นอุทยานแห่งชาตินะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือ
ทะเลภูเขาได้หมดอืมอืม
ทะเลภูเขา
ค่ะ
ชายหาดนี่คือเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติครับบางอย่างก็เป็นกิจกรรม
อืม ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมเช่นกิจกรรมทางด้านกีฬาสำคัญนี้ก็ดึงดูดคนเข้ามาท่องเที่ยว
อืม เข้ามาได้ค่ะ
กิจกรรมประชุมสัมมนาใหญ่ๆ
อืม
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันสร้างซึ่งหน่วยงานต่างๆรวมทั้งภาคเอกชนนั้นต้องช่วยกันดำเนินการครับ
อืม อืม ค่ะ อืม
กรมการท่องเที่ยวเอง ในฐานะที่เป็นหน่วยงานรัฐอยู่ตรงนี้ก็มีหน้าที่ในการจะประสานสนับสนุนหน่วยต่างๆที่ดำเนินการอีกส่วนหนึ่งนั้นนะครับในเรื่องของภาคบริการต่างๆจะเป็นโรงแรม
ค่ะ
ร้านอาหารภัตตาคารหรือบริการในเรื่องของการขนส่งต่างๆสิ่งเหล่านี้นี่ต้องการที่จะพัฒนาให้มีมาตรฐานที่ดีขึ้น
เอาละค่ะวันนี้กรมการท่องเที่ยวนะคะลุกขึ้นมาเดินหน้ากิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวแล้วนะคะ สุดท้ายค่ะอยากจะให้ท่านเชิญชวนท่านผู้ชมนิดนึงค่ะเชิญไปเที่ยวงานวันที่ 26-27 ที่จะจัดขึ้นนี้ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนักท่องเที่ยวหรือไม่นักท่องเที่ยวถ้าท่านไปท่านก็คือนักท่องเที่ยวนะครับในวันที่ 27 มิถุนายน 2555 นั้น
ค่ะ
กรมการท่องเที่ยวได้จัดงานมหัศจรรย์เมืองไทยประทับใจไทยแลนด์ครับที่เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะครับ ซึ่งมีการจัดทั้งในด้านของลานข้างล่างของเซ็นทรัลลาดพร้าวและก็ข้างบนชั้น
ค่ะ
5 นั้น
ค่ะ
ที่บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ก็จะมีการประชุมสัมมนามีเสวนาทางวิชาการและก็กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องมากมาย ท่านไปในงานนี้นั้นเนี่ยท่านนอกจากจะได้ความรู้นะครับได้ มีส่วนของภาคเอกชนถ้าพูดไปก็คือมาจัดบริการทัวร์นะครับจัดบริการในส่วนของรูปแบบต่างๆขายกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วยังมีของดี
อืม
ของถูกของฟรีไว้ให้ แก่ท่านด้วยนะครับผมคิดว่าในส่วนนี้เป็นงานที่น่าสนใจก็ขอเรียนเชิญทุกท่านไปร่วมงานครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวท่านสุพล ศรีพันธุ์มากนะคะที่มาพูดคุยเกี่ยวกับการจัดงานมหัศจรรย์เมืองไทยประทับใจไทยแลนด์ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี